จัดโปรโมชั่นครับ อยากได้คันไหนเลือกเอาเลย ผมเซลเทวาครับ
วุฒิเขาค้อ
นี่
ATV มือสอง
ขายของเลยนะ มาดูกัน CFmoto อันนี้รถผู้กองใช่ไหมเท่าไหร่ครับคันนี้
ใช่ครับ ผู้กอง 450,000 ครับคันนี้
450,000
มือสองนะ
มือสอง
มือหนึ่ง500,000 กว่า
โอเคครับ ของแต่งเยอะแยะ
ได้ ของแต่ง
ข้างบนรถ เซล
ไทเกอร์
ไทเกอร์
ใช่
ขายอยู่เท่าไหร่ครับอันนี้
อันนี้อยู่401,000
410,000
ครับ 410,000 สวยๆเลยครับสวย
สวยสวยสวยทุกคันแต่งทั้งนั้น
ดูครับ
อันนี้รถของใครครับ
พี่พัดครับ
พี่พัฒน์นะครับ
อันนี้รถพี่พัด
อันนี้ก็สวยๆเหมือนกัน ของแต่งก็มีกล่องลงกล่องหลังก็มีประตูปิดของแต่งพ่วงเหมือนกัน
ได้ครับ ก็เหมือนกัน
อันนี้ขายเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็ 450,000 ครับ
450,000ข้างบนนะครับเท่าไหร่ไวๆเลย
อันนี้
พี่โด่งเขา
พี่โดง
นครนายก
นครนายก 450,000 เหมือนกันครับ
450,000เหมือนกันนะ
ได้
โอเคครับมาดูครับ
ดูนี่
อันนี้คือราคามือสองนะ
ราคามือสองนะครับคันนี้
ถ้ามือหนึ่ง2 ล้านฝ่า อันนี้ของใครครับ
ของ ช่างเก่งชัยนาทเก่งชัยนาทครับวันนี้
คุณ สีเหลืองแคนแอม
แคนแอมใช่ครับ
ราคาอะไรครับ
คันนี้อยู่ที่ 410,000
ราคาเต็มเท่าไหร่ครับ
มือสอง ราคาเต็มอยู่ประมาณ
ล้านฝ่า
ล้านฝ่าครับคันนี้
ข้างบนนะครับ อันนี้
โพลาริสพันครับคันนี้
ขายเท่าไหร่ครับ
อันนี้
อันนี้ขายเท่าไหร่ทำไมต้องหัวเราะครับ
คันนี้พังครับ พังคางาน
ทางคาทิป
พังคาทิพย์เลยคันนี้
ปกติอยู่มันเกือบ2 ล้านนะเหลือเท่าไหร่ครับ
50,000ก็ไม่ซื้อ
50,000 50,000นะ50,000 ใครจะซื้อมาเลยครับเร็วๆไวๆอันนี้
50,000ทักมาเลย นี่ ไวๆเลยครับไวๆ
CFmoto
รถพี่แอร์
625
625ครับ
ครับผมอันนี้ ราคามือหนึ่งอยู่ที่300,000 กว่าบาท300,000 กว่าบาทนะ ขายเท่าไหร่ ของแต่งเยอะนะนี่ล้อนะล้อ14นะ กล่องหลังอีกอะ ของแต่งรูปท่วมอะขายเท่าไหร่ครับ
คันนี้ 100,000ครับ
ทำไมอะ
100,000ทักมาหาผมเลย เดี๋ยวผมขโมยให้
เดี๋ยว
เพราะเจ้าของเขาไม่ขาย
ทักมาครับทักมาข้างบนเลยข้างบนเลยทีเด็ด
ทักมาได้เลย คันสุดท้ายครับคันสุดท้ายทีเด็ดเลย
ทีเด็ดเลยทีเด็ดเลยของศูนย์ รถของศูนย์เลยตัวนี้แรงทุกทริปเลย
แรงทุกทริป
550,000ไม่รู้ของแต่ง
ของช่าง
ประมาณแสนกว่าบาท ราคาอะไรครับ พูดมาเลยราคาอะไรครับ
อันนี้นะครับ
ขายไหม
120,000เอาแล้วมาทักมาหาผม
ทักมาเลยเซลวุฒ
วุฒเบลเลเทอร์
เขาค้อ
เขาค้อเจอกัน
เจอผมเซลเทวา ATV สมุทรปราการ
มา
ชอบคันไหนถูกใจคันไหนทักมาครับผม
จัดไป
ตัดไป เฮ้ยพี่แจ ขโมยไหมขโมย
ขโมยกุญแจ
เดี๋ยว นี่ คันนี้625ซื้อใหม่299ขายเลยคันนี้ขายเลยเอาที่จริงจังนะอันนี้จริงจังอันเนี้ยเอาไป235 235 235,000 บาท
น่า
รถสวยๆ
น่า
ดูยาง เปลี่ยนไม่นานนี่สวยๆ ตัวนี้ไม่ 3,000 กว่ากิโลเดี๋ยวล้างคลีนก่อนเดี๋ยวไป service เต็มระบบอีกทีนึง ขายเท่าไหร่พี่
235ครับ
235ถ้าพี่ซื้อพี่ซื้อเท่าไหร่
ถ้าทักมา มีส่วนลดอีก
นะ ถ้าทักหาพี่วุฒิเบอร์เลเทอร์เป็นไง
มีส่วนลดแน่นอนหลายหมื่นบอกเลยคันนี้ลดได้
เฮ้ยพี่อย่าลดเยอะดิเฮ้ยพี่ใจเย็นเฮ้ย
จะโชว์แขกเขา
ใจเย็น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 
ขายแข่งเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าลดเยอะพี่ลดเยอะ
ใส่เลย
โอเคสนใจทักมาได้ครับคันนี้
อ๋อเหรอ มีนะห้านี่มัน520
มีอีกยังไม่จบมีอีกโหย
คันนี้สุดยอดใสๆเลย
เฮ้ยทำไมรถเยอะจังวะพี่
เรามันสุดยอดอยู่แล้ว
โอ้ทริปนี้มากี่คันวะเนี่ย
17-18 คันนะ
แล้วกลับไปอีกประมาณ3คันปะ
ได้
3คันนะ CF กลับไปอีก3คันตัวสปอร์ตเสื้อคนา ขายของพี่ขายของเลย
นี่เลยครับ CF Moto ปี 2023 ตัวล่าสุดเลยรถ7 เดือน นี่ครับ
ไม่วิ่งไปเท่าไหร่ครับ
ไม่น่าจะประมาณ800 โลครับ
800 โลถือว่าใหม่
ใหม่มากครับคันนี้ก็
อันนั้นสติ๊กเกอร์ติดกันรอยบอกเขาด้วย
ใช่ครับ
อัน
แล้วเขาว่า
อันนี้สติ๊กเกอร์ติดกันรอยครับ
นี้ เหลืองๆให้กันรอยโอเค
ใช่กันรอย
ดึงออกให้ดูดึงออกดึงออก
กันรอย
เดี๋ยวล้างใหม่แน่นอนกิฟ
เดี๋ยวกินคลีนก่อนอันนี้เรามาออกทริปกันนะครับออกทริปทดสอบ
ใช่ คันนี้ทีเด็ดเลย
เท่าไหร่ เดี๋ยว
แสน
มือหนึ่งก่อนบอกราคามือหนึ่งก่อนมือหนึ่ง275,000
มือหนึ่ง
บาทไม่รู้ของแต่งคันนี้ก็มีของแต่งอะไรพูดทำไม
ครับ ไม่มี
เท่าไหร่เอาเลย
199,999
โอ้โห
ถูกที่สุดในเว็บ
เย็นเจ้โคตรถูกเลยโคตรถูกเลย
ต้องอย่างนี้ ไปหามาเลย
เอ
ผมถูกที่สุด
อ มีถูกกว่านี้ไหมอยากรู้
จัดไปไม่มีอยากเจอ
เดี๋ยวเจอ เท่าไหร่นะ
199,999
เอาไปเลย
มาเอาไปเลยครับ
ทักมาครับพี่วุฒิเบลเลอร์เทอร์เขาคอเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับผมแต่คันนี้ป๋า
จัดไป
คันนี้มีคันนี้ยังไม่จบ ครับ
ครับ
คันนี้รถกี่ล้านครับ
ใหม่ๆก็แพงอยู่ล้านขึ้น
ล้านขึ้น ตอนนี้ใช้มากี่ปีนะฮะ
อันนี้ปี 2015
2015โอ้หลายปีนะ
ได้แต่วิ่งเยอะแล้วนะคันนี้
หลายปี แต่วิ่งวิ่งพูดง่ายๆเหอะไม่มีใครแซงได้อะบอกเลยคันนี้ไม่มีใครแซงได้อะ
ใช่
กำแพงเป็นที่ตั้ง
ของแต่งทำไปเท่าไหร่นะป๋า
คันนี้ไม่ได้ขายครับ
โอ้ของแต่งเยอะคันนี้เปลี่ยนยางเปลี่ยนเพลาเปลี่ยนอะไรหมดเยอะหมดเยอะ
หมดเยอะใช่ไหม
เป็นแสนสองแสนขึ้นแล้ว
โอ้โหแสนสองแสน
ไม่ได้ขายนะครับดูแค่ทองก็รู้แล้วขายทำไม
ครับ
ไม่ต้องพูดคันนี้ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด เหลือ
ดูเจ้าของก่อน
เหลือใช้คำว่าเหลือ
เท่านิ้วโป้งครับเท่านิ้วโป้ง
ได้โอเค
พวกเราต้องออกแบบนี้มาเที่ยวออกทริปกันจะได้สนุกCF
ใช่
Moto ก็เจ๋ง โพลาริสก็แจ๋ว
ได้หมดได้หมด
แล้วแต่คนชอบได้หมด
ใครมีอยากออกทริปเชิญครับผมทักมาได้ยินดีครับ
เชิญมาเลย ทักมาหาผมได้เลยครับ
ช่วงนี้ทริปทุกเดือน
ใช่จัดไป
ทริปทุกเดือนนะช่วงหน้าฝนแบบนี้ ใครอยากมาทริปดีๆอย่างนี้ทักมาได้ครับผมหรือไม่มีรถอยากทักมาทักกับผมได้ครับเซลเทวายินดีให้บริการครับ
ส่วน
มีทุกรุ่น
มีทุกรุ่นแน่นอน
ต้องการรุ่นไหนจัด ให้
CF Moto มีทุกรุ่นครับผม ไปครับผมสวัสดีครับสวัสดีคร
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
ับ
ไฟ เอาไฟออกก่อน
มัน